Your attention please, will passenger Hamdan Omar Hamid? Hamdan Omar Hamid, please proceed gate C fifteen. Gate C fifteen for immediate boarding. Thank you.
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกท่านนะครับเอ่อเอ่ออยากจะทำช่วงพิเศษประมาณ สิบ วันนะครับ ผมจะเดินทางไปตะวันออกกลางไปประเทศซาอุดิอาระเบียไปที่มักกะฮ์นะครับ เพื่อเอ่อทำเอ่อเอ่อ รายการ เอ่อส่วนหนึ่งของรายการของโตตานนะครับเอ่อแล้วก็ จะได้มีผลงานอะไรที่พิเศษที่หนึ่งที่ได้ขอดุอาไว้ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์หวังว่าคงจะได้ทำแล้วก็ไปเอ่อทำการเอ่อทำพิธีทางศาสนาเล็กๆ ก็คืออุมเราะห์ให้ทุกท่านได้ได้ได้ดูด้วยเอ่อสำหรับเอ่อตอนนี้ผมเพิ่งเอ่อขึ้นเครื่องจากกรุงเทพมาลงที่มาเลเซียก่อน แล้วก็จะขึ้นเครื่องของสายการบินเอ่อซาอุดิอาระเบียเอ่อบินไปที่ตะวันออกกลางเอ่อเอ่ออัลฮัมดุลิลละห์ได้รับเกียรติจากเอ่อทางกษัตริย์ซาอุเชิญเอ่อผมเอ่อแล้วก็ทีมงานในฐานะของผู้ที่ทำงานศาสนาเพื่อไปเอ่อทำเอ่อพิธีเอ่อทางศาสนานะครับได้รับได้รับการสนับสนุนเอ่อเอ่อรายการของเรานะครับ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์จะทำเอ่อสิ่งหนึ่งที่ยังไม่บอกก่อนว่าคืออะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเอ่อทำการเอิ่ม ทำการเอ่อ บันทึกภาพในขณะที่เราเดินทางนะคุณตาล
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับเราจะบันทึกบันทึกภาพแล้วก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเอ่อตลอด สิบ วันอินชาอัลลอฮ์ไปที่มะดีนะห์ไปที่มักกะฮ์นะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเราทำอะไรบ้างอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะครับสำหรับต่างศาสนิกที่ไม่มีโอกาสเอ่อดินแดนที่ผมกำลังไปในเขตฮารอมตรงนี้ห้ามห้ามต่างศาสนิกเข้าไปแต่เราจะทำให้ให้ให้ท่านได้ดูได้อินชาอัลลอฮ์ว่าข้างในเอ่อมีมีอะไรบ้างนะครับตะวันออกกลางจริงๆมีอะไรบ้าง แล้วก็ในในมักกะฮ์ในมะดีนะห์เป็นที่ที่ที่ปิดมิดมิดชิดไม่ให้คนอื่นเข้าเนี่ยเอ่อมีอะไรบ้างเพื่อให้ท่านได้เห็นเพื่อ
เผื่อวันหนึ่งท่านจะมีสิทธิ์ได้ไปนะครับ
เผื่อวันหนึ่งจะมีสิทธิ์ได้ไป
อินชาอัลลอฮ์ครับ
นะอินชาอัลลอฮ์ครับตอนนี้เราอยู่ที่มาเลเซียเคเอ่อกัวลาลัมเปอร์
ครับ ครับ
เอ่อแล้วก็ เอ่อ เอ่อรอ รออีก สองสาม ชั่วโมงเพื่อได้ขึ้นเครื่อง นะครับ
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์นะครับเนื่องจากว่าสัมพันธไมตรีระหว่างซาอุดิอาระเบียและก็เมืองไทยอาจจะยังไม่ค่อยแน่นแฟ้นเท่าไหร่
ครับ
ผมเลยต้องบินย้อนมาที่มาเลเซีย แล้วก็ขึ้นเครื่องบินแล้วก็บินย้อนเลยเมืองไทยกลับอีกทีหนึ่งอีก แปด ชั่วโมงเป็นเวลา สิบ ชั่วโมงไว้ถึง จริงๆแค่ หก ชั่วโมงถึงจบ
เขาอยากให้เห็นเมืองไทยจากมุมสูง
อ๋อ
ครับ
คุณคิดดีนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ แต่คุณตาคิดดีนะฮะ แต่ว่าเขาจะไม่มองจากมุมสูงเขาจะหลับ
<laughs>
คุณคิดดี
มาชาอัลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์นะครับ ก็ยังไงติดตามชมเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีเน็ตไปถึงที่นู่นเอ่อเขามีฟรี Wi-Fi ที่นี่พอดี ถ้ามีเน็ตที่ที่เอ่อ ที่
มาดีนะ
ที่ที่มะดีนะห์ที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ย
มีครับมีครับอินชาอัลลอฮ์แต่บางทีมันอาจจะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนซิม
อ่าอ่า
แต่เรามีมีอัปเดตเมื่อไหร่เราจะบอกประมาณสักครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีก่อนที่เราจะไลฟ์เพื่อให้ทุกท่านได้ติดตามชมนะว่าเราถึงนี่แล้วเอ่อเอ่อเอ่อมัสยิดของนบีศาสนทูตครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่อเอ่อเราถ่ายทำอะไรได้บ้างให้ท่านได้เห็นเนี่ยก็คอยติดตามเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนที่เป็นมุสลิมแล้วก็อินชาอัลลอฮ์วันหนึ่งมีสิทธิ์เป็นมุสลิมได้มีโอกาสมาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับเป็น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 สองดินแดนในตะวันออกในตะวันออกในในซาอุดิอาระเบียที่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของมุสลิมนะครับของมนุษยชาตินะครับเป็นพื้นที่ holy sacred sacred place ที่ที่ที่อัลลอฮ์บอกเพราะฉะนั้นติดตามชมเดี๋ยวผมขอจบตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวทุกครั้งประมาณครึ่งชั่วโมงผมจะโพสต์อินชาอัลลอฮ์โพสต์ก่อนว่าจะมีจะไลฟ์แล้วเพื่อให้ท่านติดตามไปด้วยนะครับ ยังไงตรงนี้พักแป๊บหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวติดตามชมอีกประมาณสักน่าจะ อีก
เก้าชั่วโมงแล้วกัน
อีกสิบชั่วโมง
อ่าสิบชั่วโมง
อีกสิบชั่วโมงอินชาอัลลอฮ์ถ้ามีอะไรสนใจเดี๋ยวผมจะจะจะไลฟ์ที่นี่แล้วกันแต่ว่าถ้าไม่งั้นสิบชั่วโมงอินชาอัลลอฮ์เจอกันครับ
ตรงนี้ไม่มีอะไรให้ดูนะมันยัง
จะมีฉากคุณตาลกินเบอร์คิงเนี่ยอาจจะมี <laughs> นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเพราะกรุงเทพกินไม่ได้เบอร์คิง
ใช่ใช่
มันกินที่นี่แต่เบอร์คิงสู้บีมาสเตอร์ไม่ได้จริงๆนะจะบอกให้
ครับ ไม่ได้คุยไม่ได้
สู้ไม่ได้ไม่ได้คุยจริงๆเราไม่คุยนะครับ
คุยแล้วจะหาว่าพูดเอ้ยพูดแล้วจะหาว่าคุย
เออ โอเคครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเจอกันครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์